แต่เดี๋ยวเพลงใหม่กำลังจะมา
แน่นอนแหละ
ครับผม
เอาปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเลยครึ่งปีเราจะจบปีเอาปีนี้ให้ได้สัก12เพลง
12เพลงโอ้โห
เอาไหม12เพลงไหมเอา
จุดคุ้มทุนไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เขียนทันไหมเนี่ยเพลงหนึ่งเขียนสักอาทิตย์ละเพลงพอ
ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะ
จะเป็นไปได้นะฮะวันนี้เนี่ยมีแฟนๆมารอเจอบอลเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปร่วมกิจกรรมกันเดี๋ยวผมขออนุญาตพาน้องบอลนะฮะทัวร์งานเดี๋ยวเริ่มจากการไปถ่ายรูปที่
ครับผม
backdrop ดีกว่า
ได้เลยครับผมมา
นะฮะนี่ ทางด้านนี้เลยนะฮะ
นี่
เขามาพร้อมกับกางเกงไฟลุกนะฮะ เฮ้ยพี่จะไม่บังนี่ให้ทุกคนได้ถ่าย นี่พี่บอกตรงนี้เลย ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายบอลเต็มที่ พี่จะไม่บังใครโอเคนะ เด้งตูดไปด้วยเด้งตูดไปด้วยแล้วว่าบอลถ่ายรูป เฮ้ยสุดเท่คุณบอนซ์ณดล กดอีกทีเป็นการเลือกเพลงนะฮะ Dance to the max เอา hard เอา easy หรือเอาแบบไหน <laughs> รีบไป easy เลย อ๋อมือปัด มาที่ step easy ไปกันแบบเบาๆนะฮะวันนี้ อันนี้มีคนที่แบบมาเล่นแล้วแบบมีแบบ high แบบ high score อยู่แล้วไหม โอ้ยเราต้องชนะ อ๋อมีการเอามือปัดหน้า มันก็เป็นเกมเต้นที่สมัยก่อนเราต้องแบบไปห้างไปหยอดเหรียญเนาะ ดูจาก step แล้วนะฮะตอนนี้น่าจะหยอดมาแล้วเป็นพันนะเวลาไปแบบไปห้าง ลองถ่ายทั้งสองแบบเลย
เฮ้ย
นี่
มีอยู่ฮะ
กี่เพลงบอกพี่มา
3เพลง
3 เพลง
ใช่ฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้บอลนะครับไปเตรียมตัวใส่ ear monitor สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะครับขอเสียงกับน้องบอลอีกหนึ่งที
ได้เลยครับผม ได้ครับขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ